แจ้งข่าวด่วนพี่น้องเกษตรกรชาวนารับสิทธิ์ถึงสองเด้งหลังจากที่เดือนตุลาคมนะคะและที่สำคัญในการส่งข้อมูลและก็ตัดข้อมูลในช่วงวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน และก็วันสุดท้ายเมื่อวันที่ผ่านมา ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน ส่งข้อมูลให้กับทางธนาคารธกสมีการปรับเปลี่ยนสถานะในส่วนของการช่วยเหลือและก็การจ่ายเงินในการส่งข้อมูลจากทางธนาคารธกสรอบการจ่ายเงินช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนาจะได้รับสิทธิ์ในรอบเก็บตกอีกสองครั้งก็คือวันที่สามพฤศจิกายนและวันที่สิบแปดพฤศจิกายนวันนี้นันจะพาคุณผู้ชมไปติดตามเรื่องเด่นประเด็นหลักในการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนารับสิทธิ์ถึงสามเด้งไม่ว่าหลายคนยังคงไม่ได้รับการโอนเงินไร่ละ หนึ่งพัน บาทก็จะมีการโอนเงินน้องเกษตรกรชาวนาหลายคนจะได้รับสิทธิ์ในส่วนของโครงการคนละครึ่งสำหรับผู้ใดที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐไม่ต้องลงทะเบียนรับสิทธิ์เลยนะคะและในส่วนของพี่น้องเกษตรกรชาวนาติดตามในเรื่องของการพยุงราคาข้าวขั้นต่ำตันละ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทวันนี้ติดตามกันเลยค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องเกษตรกรชาวนาทุกคนทั่วประเทศสิ้นสุดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับการส่งข้อมูลครั้งที่สองจากกรมส่งเสริมการเกษตรในเดือนตุลาคมและตัดข้อมูลวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคมส่งข้อมูล ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมชาวนาหลายคนนะคะสถานะเปลี่ยนแล้วร่วมแสดงความยินดีด้วยรอบการจ่ายเงินจะเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งในวันที่ สาม พฤศจิกายนค่ะถ้าหากพี่น้องเกษตรกรชาวนายังคงไม่ได้รับการโอนเงินก็จะไปจ่ายอีกครั้งหนึ่งในวันที่ สิบแปด พฤศจิกายนของเดือนพฤศจิกายนนะคะและรอบการส่งข้อมูลของเดือนพฤศจิกายนก็ยังคงมีด้วยเช่นกันไหนใครยังคงไม่ได้รับการโอนเงินอย่าลืมตรวจสอบเช็คสิทธิสถานะในการโอนเงินและก็ส่งข้อมูลจากทางธนาคารธกสโอนตรงเข้าบัญชีให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวนาผู้ปลูกข้าวรอบเก็บตกนั่นเองค่ะยินดีด้วยนะคะและนอกจากนี้ค่ะพี่น้องเกษตรกรชาวนาผู้ปลูกข้าวยังคงได้รับสิทธิ์เด้งที่สองผ่านโครงการคนละครึ่งไหนใครที่ลงทะเบียนไว้แล้วได้รับสิทธิ์แล้วได้รับสิทธิ์ผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตัง ยี่สิบเก้า ตุลาคมนี้กางกระเป๋ารอการใช้สิทธิ์ทั่วประเทศอย่าลืมเติมเงินผ่าน G-Wallet นะคะแล้วก็สำหรับพี่น้องเกษตรกรชาวนาท่านไหนค่ะที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจนก็จะได้รับสิทธิ์อีกนะคะในวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนี้ แปดร้อยห้าสิบ บาทใช้จ่ายแบบจุกๆไม่มีสะดุดสำหรับพี่น้องเกษตรกรชาวนาและติดตามในเรื่องของการพยุงราคาข้าวเพราะข้าวกำลังจะออกสู่ตลาดจำนวนมากเดี๋ยวเราไปติดตามค่ะ
ส่วนในเรื่องของการทำในเรื่องของการดูแลเสถียรภาพของราคาข้าวเนี่ยก็คงต้องแบ่งเป็นสองประเภท ประเภทของข้าวที่มีมูลค่าสูงนะคะแล้วก็อย่างยกตัวอย่างเช่นข้าวหอมมะลิหรือข้าวที่มีลักษณะเฉพาะกับข้าวที่เป็นวอลุ่มใหญ่ๆซึ่งก็จะมีวิธีการดูแลที่แตกต่างกันไปเดี๋ยวพอเรานำเรื่องนี้เข้ากับนบข.ก็จะเห็นโครงสร้างในภาพรวมก็ยังมีความมั่นใจนะคะว่าเราสามารถที่จะดูแลในเรื่องของเกษตรกรแล้วก็ราคาข้าวได้อย่างดีค่ะ ต้องรอเข้าคณะรัฐมนตรีก่อนค่ะในการตั้งให้ท่านนายกตั้งนบขก่อนค่ะไม่ใช่คณะรัฐมนตรีพูดผิดต้องให้ท่านนายกตั้งคณะกรรมการนบขก่อนค่ะในเรื่องของราคาข้าวเนี่ยค่ะมันไม่ได้เป็นเรื่องของต่อรอยต่อหรือไม่เป็นรอยต่อไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลใดอะค่ะก็ต้องให้ความสนใจในเรื่องของราคาข้าวแล้วก็ความเป็นอยู่ของพี่น้องเกษตรกรอยู่แล้วตัวของดิฉันเองแล้วก็คณะรัฐมนตรีเศรษฐกิจก็ให้ความสนใจสิ่งที่มันเกิดขึ้นตอนนี้มันเป็นเรื่องของภาวะเศรษฐกิจของโลกในเรื่องของอุปสงค์อุปทานของข้าวซึ่งในปีนี้มีเยอะมากอย่างที่ได้นำเรียนไปแล้วนะคะดังนั้นคงจะเน้นในเรื่องนี้มากกว่าว่าเราจะดูแลในเรื่องของ demand supply ดูดซับชะลอให้ supply ไม่ออกมาล้นตลาดมากเกินไปเพื่อพยุงราคาข้าวไว้ให้ได้หรือไม่แต่ว่าในเรื่องของรอยต่อระหว่างรัฐบาลไม่ค่อยกังวลนะคะเพราะว่าทุกรัฐบาลต้องให้ความสำคัญในเรื่องนี้อยู่แล้วค่ะ
ข้อมูลข่าวสารล่าสุดสำหรับพี่น้องเกษตรกรชาวนาที่รอคอยติดตามมาตรการในการช่วยเหลือพยุงราคาข้าวนะคะ ขั้นต่ำอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทต่อตัน หลังจากที่นันมีการนำเสนอข้อมูลข่าวสารไป พี่น้องเกษตรกรชาวนาในหลายภูมิภาคเริ่มที่จะเก็บเกี่ยวข้าวแล้ว วอนให้ทางรัฐบาลเร่งตั้งคณะกรรมการนบขช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนาอย่างทันท่วงที เพราะตอนนี้ข้าวออกสู่ตลาด ราคาข้าวเริ่มที่จะตกต่ำแล้วค่ะ ล่าสุดร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าก็ยังคงเชื่อมั่นในการขับเคลื่อนมาตรการ ในการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนาผู้ปลูกข้าว ได้ทันฤดูการเก็บเกี่ยวข้าวนาปีในช่วงเดือนพฤศจิกายน และเดือนธันวาคมนี้อย่างแน่นอน อย่างไรก็ตามเมื่อวานที่ผ่านมานะคะ ไม่มีการประชุมคณะกรรมการนโยบายและก็บริหารข้าวแห่งชาติ หรือว่าไม่มีการแต่งตั้งคณะกรรมการนโยบายและก็บริหารข้าวแห่งชาติ เรื่องนี้จึงไม่สามารถนำเข้าที่ประชุมนบขได้ อีกทั้งยังไม่มีคำสั่งแต่งตั้งรองนายกรัฐมนตรีท่านใด เป็นผู้รับผิดชอบแทนในคณะกรรมการชุดดังกล่าว ดังนั้นการประชุมนบขจึงต้องเลื่อนออกไปก่อน พี่น้องเกษตรกรชาวนาต้องรอคอยแล้วก็ติดตามค่ะ ว่าในส่วนของการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนาจะเกิดขึ้นในช่วงวันที่เท่าไหร่นั่นเองค่ะ และที่สำคัญนะคะ ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ายังเชื่อมั่นว่า ในส่วนของการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนาอย่างไรก็ตามการขับเคลื่อนมาตรการเกษตรกรผู้ปลูกข้าวจะสามารถทำได้ทันในช่วงเดือนพฤศจิกายน และเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้แน่นอน นี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดที่นำมาฝากคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ